ครับ วันนี้อยากกินข้าวเหนียว ก็เลยแช่ข้าวไว้เมื่อคืนนะครับ แล้วก็เอามานึ่ง ดูผลงานครับ นึ่งไว้ได้เวลาแล้วล่ะ ก็พลิกกลับไปกลับมานะครับ ควันโฉ ข้าวเหนียวนึ่ง น้ำท่วมไม่ถึงนะครับ ข้าวเหนียวนึ่ง ข้าวเหนียวนึ่ง นึ่งข้าวเหนียว ไว้กินกับกุนเชียงทอด หมูทอด หมูเส้น หมูแผ่น กินได้หมดครับ ดูสุกเรียบร้อย ลองดูนะครับ โอ้ ดีจัง อ้ำกันเลยครับ อร่อย สุกเรียบร้อย